สวัสดีค่ะ เห็นไหมค่ะเมื่อนี้ โอ้ยปลดเชือกกันเขาจะไปล่องเรือหากินนะคะ <laughs> วันก่อนนี่ฝนมันตกนะคะ ฝนมันตกระบาดนี่น้ำมันขัง น้ำมันขัง เขาจะ เดี๋ยวล้างเรือก่อนนะคะ ล้างเรือก่อน บานนี่กระตักน้ำออกจ้า มันเขียวค่ะคุณน่ะ เขียว นานเรือออกจากท่าแล้วนะคะบัดนี้ หากินน้ำห้วยน้ำหนองไปเนี่ยละจ้า เพราะว่า บ้าน บ้านติดห้วยติดคลองนะคะ งามบอพี่น้องบรรยากาศ น้ำลดตอผุดเรื่องจริงเลยนะคะเนี่ย <laughs> บ่บ่เคยน้ำลดป่านนี้จักเถื่อจ้ะ ปีนี้แห้งแล้งคัก ฝนตกลงมากัน ซุ่มแน่บ่ซุ่มแน่นะคะ คือเบิ่งโลดว่าข้างๆนี่ ความสูงนะคะ ต้นไม้กำลังสิโค่นอีกแล้ว ลดคักลดแน่จ้ะ ปีนี้ เบิ่งบ้านค่ะ เบิ่งเบิ่งว่าความ เอ่อ น้ำมันลดเนี่ยนะคะ ว่ามันสูงส่ำใด เขินเกิงเดิงเลยพี่น้อง เห็นไหมคะ น้ำก็สไลด์ไปแน่แล้ว เพราะว่าอัน ปีกายนี่ฝนแห้ง แห้งก็แห้งมาเทื่อเดียว น้ำจากมาแต่ไสพี่น้อง ท่วมแล้วเนาะเข้าบ้าน <laughs> น้ำท่วมบ้านปีกายนี่บ่เคยเห็นจักเทื่อจ้ะตั้งแต่เกิดมา ก็หลายปีแล้ว <laughs> จนสิเฒ่าแล้วเคิงคนแล้วนะคะ โอ้ ช่องแคบอีหยังเนาะบ้านนี้เนาะ พายเรือกับเรือจนตำดินค่ะ นี่ละจ้าจุดประสงค์สิมาเก็บผักบุ้งไปผัดนะคะผักบุ้งแดงนี่ มีประโยชน์หลายกว่าผักบุ้งขาว <laughs> ว่าซ่านเพิ่นพาว่า <laughs> เพิ่นอยากอะนะคะ อัน ปลูกผักบุ้งขาวแต่อยากกินผักบุ้งแดง เอ้า ไปแล้ว เรือกับบ่ได้ดังใจเลยจอดแต่ว่าเรือมันไปนี่จาก <laughs> นี่นะคะยอด ยอดเพิ่นเท้าไป นี่เก็บ อันนี้เป็นผักแวนนะคะนี่ เขาเจ้าไปกินกับลาบมั้งกับลาบกับป่นกับแจ่วสินะคะแต่ว่า บ่เคยกินจักเทื่อ ผักบุ้งอาจจะเครือบ่อวบปานใดนะคะ เพราะว่าน้ำมันหน่อย ถ้าแม่นถ้าแม่นสู่ปีเนี่ยบอกโอ้ย เต็มห้วยเครืออวบ แต่ว่าก็พอได้กินอยู่นะจ้ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตบ้านนอกบ้านๆเฮา ชีวิตอัน ติดดิน เก็บของกินน้ำห้วยน้ำหนองไปนะจ๊ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ห้วยใกล้หนอง ยามปลาก็กินปลานะคะ บาดนี้ปลามันบ่ค่อยหลายแล้ว เพราะว่าเขาเจ้ามาตึก น้ำมันขอดคักนะคะ เราก็กินผักบัดนี้ <laughs> คุณนะจ้ายอด เอาไปผัดในย่างแซ่บนะคะ จ้า เป็นอีกข้างบ้านข้างหนึ่งนะคะ น้ำเซาะคักปีนี่ แต่ก่อนเนี่ยเป็นหม้องจอดเรือ เพราะว่ามันจะห่ม ห่มเบิดมื้อ เบิ่งน้ำเซาะเข้าไป ถ้าบ่มีหากไผ่นี่บ่โอ้ย สไลด์ไปเบิดนะคะ เลิกคัก สิไปเก็บอีกหม้องหนึ่งทั้งข้างบ้านทั้งพุ่นนะคะ หลาย เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะปลาลูกคอก ปลาคอได้หันบนตามโลด โอ้โห นี่แหละค่ะ ความสมบูรณ์ของธรรมชาติ ปลาลูกคอกพี่น้อง ปลาลูกคอก แต่ว่าเฮาสิบ่เอาเพิ่นนะคะ เฮาสิปล่อยให้เขาใหญ่นะคะ เอ้า กบกับกบ แต่ก่อนนี่ดอกบัวอยู่อยู่สายนี่นะคะ หลายหลาย เดี๋ยวนี้เห็นแค่ก่อนนี่แหละค่ะ <laughs> เอาไว้ถ้าเบิ่ง งาม นี่ทางนี้งามนะคะผักบุ้ง ทางนี้คือแดงกับทางพุ่นวะ อืม อึ๊บ แล้วจ้า บาดนี้ว่าสิขึ้นทางพุ่นบ่ขึ้นแล้ว เพราะว่ามีของแถมมานำนะคะเนี่ย อยากไปน้ำหลายก็สิลองกลับไปทางเก่าจ้า นี่แหละค่ะ <laughs> สำบายปานหมา ผู้ทุกข์แม่น ผู้เมื่อยแม่นคนยังอีดี <laughs> อ้ายพูนปลาลูกคอกหมู่นั่น ยุ่มยำยุ่มยับอยู่
บ่ได้
ไปเจ็บ โอ้ยเก่ง นี่จ้า ได้แค่นี้ <laughs> เพราะว่ามีแนวมากวนนะคะ สิไปเก็บอยู่พุ่นอีก แล้วก็เอาไปผัดกินนะคะ อ่า หลังจากที่พายเรือแล้วว่าประสบผลสำเร็จนะคะ ได้น้อยเดียว <laughs> มางุ้มเก็บต่อ ใส่เกิบบูทนะคะ เป็นคนบ้านติดห้วยก็จริงแต่ว่าย่านปิง <laughs> จ้า หลายหลาย ยอดก็งามแฮง เก็บเก็บเก็บ ฟ้าวเก็บนะคะเขาเอิ้นว่าเก็บแลน มันก็บ่ได้ตัวใหญ่ดอกปิงก็ได้แต่ว่าย่านย่าน นี่ โอ้ย มีอีกบ้างบ้านละบ่ หลายแล้วพี่น้อง หลายแล้วจ้าพอแล้วพอแล้วเอาซ้ำกินอยู่ใกล้ๆบ้าน ไปไปละจ้าบ้านนี่ไปปาผักบุ้งกัน นี่ก่อนจะไปจ้า พ่อต้นอีหยังบุนี่คล้ายๆกกนะคะเนี่ยนี่ งามแฮง อุ้ยงามอีหลีพี่น้อง สมกับมักอยู่ทงอยู่ไทยเดี๋ยวจ้าเบิ่งเนี่ยล่ะ ไปเห็นอยู่ร้านขายไอ้ อุปกรณ์พันใหม่นะคะแพงได้นี่นะ ผู้ใดอยากได้ป่ะจ้ามีใครอยากได้ไหมมาเอาเด้อ อยู่ห้วยกระโตกบ้านคำเตยนะคะ สำหรับคลิปนี้พอละค่ะสวัสดีค่ะ